โอ้ดำมากๆดำมากๆเลยครับ เนี่ย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองแอร์กันนะครับ มาดูกันว่าวิธีการถอดจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเป็นรุ่นรถรุ่น ISUZU DMax หนึ่งจุดเก้า นะครับ นะปี สองพันสิบเก้า นะครับ มาดูกันครับ อ้าวมาดูครับผมวิธีการถอดนะครับ เราจะถอด นะถอดชุด ช่องเก็บของนี้ออกนะครับ เพราะว่ากรองแอร์จะอยู่ในนี้นะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ ต้องถอดฝาออกก่อน ก็บีบ นะครับ บีบสองข้างนี้ ออกทีละข้างนะครับ ก็จะออกยากหน่อย เนี่ยฮะ นี่แล้วก็ข้างล่างก็ดึงออกได้เลยครับ เนี่ยฮะ หลังจากได้ตรงนี้แล้วก็ ถอดน็อตครับมีจะมีสกรูอยู่นะครับสี่ตัวนะครับหนึ่งสองสามแล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างอีกหนึ่งตัวเป็นสี่ตัว ถอดเลยครับ ถอดง่ายๆครับ สามารถเปลี่ยนได้ด้วยตนเองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ <coughs> ตัวที่สามครับ ตัวที่สี่ เรียบร้อยครับนี่ครับน็อตสี่ตัว เก็บไว้ให้ดีนะครับ เสร็จแล้วก็ เราก็จะทำการถอด ตรงฝาครอบนี้ออกมานะครับ เนี่ยออกไม่ยากครับ เสร็จแล้วนะครับกรองแอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้จะเห็นว่า จะมีคลิปล็อก อยู่สองด้านนะครับ นะกด กดคลิปล็อกนะครับ นะครับ กดคลิปล็อก แล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันกด นี่อันนี้เองครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เนี่ยกล่องกล่องแอร์จะอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ดำมากๆดำมากๆเลยครับ เนี่ยแล้วเราก็เอาของใหม่เปลี่ยนเข้าไปได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่า นี่ฮะของใหม่ เปลี่ยนง่ายๆครับเปลี่ยนได้ตนเอง ด้วยตนเองได้ง่ายๆเลยครับ จริงๆก็ไม่ใช่ของใหม่หรอกแต่ก็เป็น ของมากับรถนะครับ ของมากับรถเลย แต่สภาพดีมากนะครับสภาพดีมาก นะครับ เราก็ใส่เข้าไป ได้เลยนะครับใส่ด้านไหนก็ได้เนาะ นี่นี่นี่ นี่ครับ <coughs> สังเกตลูกศรนะครับ สังเกตลูกศร ลูกศรก็เอาลูกศรลงนะครับ เอาลูกศรลง ตัวหนังสือ ตัวหนังสือก็อ่านได้ปกตินะครับ เนี่ยไม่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 กลับหัวเนาะ <coughs> ครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่ ฝาปิด เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กึบกับ แล้วก็ <coughs> ตรงนี้ใส่เข้าไป นะครับมันจะมี ไอ้ ไกด์นะก็เรียกไกด์แล้วกันเนาะเขียวๆนะครับ เนี่ย ใส่เข้าไปในรูของมัน ได้เลยนะครับมันจะเป็นล็อกตำแหน่งของมันพอดี นะไกด์จะมีอยู่ กี่ตัวเนี่ยสี่ตัวนะครับ เป็นสีเขียว เขียวๆนะครับเนี่ยครับแล้วก็ใส่เข้าไปสไกด์ตรงรูมันก็จะกึบกับพอดี นี่ แบบนี้ครับ แล้วเราก็ยึดน็อต น็อตก่อน บางคนก็เรียกน็อตบางคนก็เรียกสกรูนะจริงๆชื่อมันเป็นสกรูนะครับ สกรูยึดสกรูได้เลย <coughs> กลับไปที่เดิม นี่ครับ แค่ตึงๆมือนะครับอย่าแน่นมากเดี๋ยวแตกครับ เปลี่ยนด้วยตนเองง่ายๆครับ ไม่ต้องพึ่งช่าง ไปหาช่างเขาเดี๋ยวเขาก็คิดค่าแรง นี่ฮะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ช่องเก็บของ เหมือนเดิมนะครับ ใส่ด้านล่างก่อนนะครับ ด้านล่างมันจะมี จะมี ไอ ตัว ตรงนี้ครับ เสียบใส่ ก่อนแล้วก็ถึงจะใส่ ข้างบน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนกรองแอร์ของรถ ISUZU DMax นะครับ ตรงนี้จะใส่ยากหน่อยต้องต้องบีบเข้ามา นี่ฮะ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับการเปลี่ยนกรองแอร์รถ ISUZU DMax หนึ่งจุดเก้า นะครับ ง่ายมากใช่ไหมครับลองทำดูนะครับ